พี่มาลุงจะได้คลิปมั้ง
ถ่ายคลิปตั้มไปเลยตั้มไปเลยเล่นไปเลยโอเค ลุงจะแนะนำไอ้ตัวนี้มันเป็นเมืองที่เราไม่คลองเราไม่คลองใช่ <coughs> เดี๋ยวเจอกับมันเล่นตามมั่งนี่ โอเค
นี่น้ำไปยังไงนะน้องคน มาลูกบอลน่ะ
ครับก็ขอสับ ครับตัวนี้นะครับบิดรักบอกศูนย์ท่านครับติดตามการทำงานของผมอยู่ครับตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ผมจะไปลงใน YouTube นะครับ ไอปีนี้ก็เป็น EP แรกของวันนี้นะครับวันพุธ นะครับตรงนี้ก็เป็น ประตูน้ำนะครับคลองลากชายนะครับ ที่ได้ทำงานก่อสร้างไปประมาณเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็สำเร็จแล้วก็ส่งงานนะครับตอนนี้ก็ใช้การได้แล้วครับ เป็นประตูน้ำที่ปิดเปิดไว้สำหรับกักน้ำไว้ใช้ ในคลองลากชายนะครับ แล้วก็ แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง กักน้ำไว้ใช้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นประตูน้ำที่จะกักน้ำไว้ใช้แล้วก็ระบายน้ำออก ในคลองลากชายนะครับในช่วงฤดูน้ำ ช่วงฤดูฝนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หน้างานนะครับเป็นหน้าโครงสร้างคือเป็นโรงเรือนก็จะเรียกโรงเรือนนะครับ ประตูน้ำก็จะเรียกว่าโรงเรือนนะครับ โรงเรือนเหมือนกับโรงเรือนเขาจะเรียกว่าระบบเป็นโรงเรือนนะครับเป็น พัสดุเป็น เขาเรียกลักษณะโรงเรือนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้น ลาดซีเมนต์นะครับ ก็เป็นแบบแปลนที่ กรมชลประทานได้กำหนดงานมานะครับ ก็ผมดูว่ามันก็ถูกหลักนะครับใช้ เหมาะสมกับพื้นที่นะครับเพราะคลองลากชายนะครับเป็นคลองดินนะครับเป็นคลองดินธรรมชาติแล้วก็มีการขุดลอก ระยะความยาวตั้งแต่จุด นับจาก ต่อนะครับนี่เป็นคลองต่อกับคลองดอนนะครับ คลองดอนก็เริ่มตั้งแต่ตลาด เขาบางไกรเรานะครับเราคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นวัดระยะคลองคือตั้งแต่ตลาด เก่านะครับเมื่อก่อนมันจะเป็น ตลาดแล้วก็มีการใช้ สัญจรโดยเรือนะครับสมัยก่อนโบราณเมื่อตอนผมเล็กๆก็หมายความว่า ในพื้นที่บ้านผมเป็นพื้นที่แอ่งรับน้ำนะครับแล้วก็ สัญจรกันในทางน้ำในฤดูน้ำหลากนะครับก็ใช้เรือนะครับใช้เรือ เดินทางสัญจรกันนะครับ ข้างหน้าคือคลองลากชานนะครับมีความยาวประมาณเกือบ4 กิโลนะครับ ก็ยาวตามถนนลากถนนสาย3032ท่าตะเม็ดนะครับ เริ่มต้นความยาวตั้งแต่ตลาด ดอนนะครับตลาดดอน เป็นจุดวัดระยะแล้วก็ยาวมาตามถนนนะครับ นี่ก็คือคลอง ดอนนะครับ มีความกว้างเป็นคลองธรรมชาติด้วยนะครับแล้วมีการขุดลอกเพิ่มเติมผมคาดการณ์ว่าน่าจะไม่ผิด ประวัติของคลองลากชายนะครับผมเกิดที่นี่นะครับ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ก็เห็นมันตั้งแต่เล็กนะครับตอนนี้ก็เป็นคลองขนาด กลางนะครับมีความ จะว่าขนาดกลางขนาดเล็กไม่แน่นะครับพอถือว่าลำคลอง คูคลองหนองบึงที่เป็น งานที่รับผิดชอบด้วยกรมเจ้าท่า ได้กำหนดสเปคงานมาเป็น ชิ้นแบบแต่ผมไม่แน่ว่าคลองลากชายนะคลองดอนทั้งหมด ระยะยาวที่ระยะกว้างที่วัดเอาความกว้างเท่าไหร่ น่าจะได้30 เมตรนะครับก็จะมีบางช่วงกว้างมากนะครับแต่แถว บางสะพานนะครับก่อนที่จะถึง บริเวณโค้งแถวแถว ป่าช้าก่อนนะครับตรงนั้นมันจะเป็นพื้นที่คลองดูสึกจะกว้างมากเลยครับและก็ตลอดไปจนถึง โค้งก็เรียกอะไรตรงนั้น สามแพรกนะครับเรียกว่าสามแพรก ก็เป็นพื้นที่ที่น่าเป็นพื้นที่คลองแล้วก็ไปลด ลงไปในคลองของ เขาเรียกคลองอะไรคลอง หัวไทรหรือคลองอะไรกันแน่ที่มันเป็นคลองธรรมชาติเดิมนะครับที่ ผ่านไป นั่นแหละ ไปรามแก้วไปลงปากระวะนะครับนี่คือ ที่ผม บรรยายไปคือเป็นสภาพคลองธรรมชาติเดิมมาก่อนแล้วก็ลำคลองที่ผมพูดก็ไปทางที่ผมพูดหมายถึงว่าความกว้างของคลองนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าความกว้างเท่าไหร่นะครับมีการวัดปริมาณที่ชัดเจนยังไม่ทราบนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากจะรู้ข้อมูลเหมือนกันผมไม่แน่ใจนะครับ ความจริงอยากจะให้มีแผนที่นะครับถ้าเป็นไม่ได้นะสำนักงานอบตนะครับ งานพัฒนาด้านโครงสร้างท่านน่าจะกำหนด เป็นแผนที่ของตำบลเลยนะครับและระบุสถานที่ราชการทุกส่วนที่เป็นพื้นที่ต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นคูคลองหนองบึงนะครับเอารายละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นแผนที่ระดับ คล้ายๆว่ามองเห็นชัดเจนเลยพื้นที่ตำบลเราอยู่ตรงไหนอะไรสถานที่สำคัญทั้งหมดที่เป็นส่วนราชการหรือว่าเป็นสถานที่ที่ระบุได้เลย ว่านั่นคือนี่และนั่นน่าจะทำนะครับ ลงรายละเอียดหมดเลยครับแม้กระทั่งความกว้าง ความยาวมันสามารถลงไปในแผนงานเป็นแปลงานนะครับผมขอเสนอไปทางช่างนะครับช่วยๆด้วยนะครับน้องนิด งานพัฒนาช่างนะน้องนะครับโครงสร้างงานนะ มันจะได้มองเห็นนะครับเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ขนาดกว้างๆสัก5 เมตรนะแม่น้อง พี่ประมาณการติดผังผนังติดตึกฝาผนังเลยเป็นแผ่นโตๆเลยนี่คือแผ่นที่ของตำบลเขาบางไกรระบุสถานที่ชัดเจนหมดนะครับนี่ผมพูดเป็นการแนะนำหรือว่าเสนอไปทางหน่วยงานนะครับถ้าเป็นไปได้นึกก็เรียกการพัฒนายกโครงสร้างนะครับบางอย่างเราพูดกันแต่ปาก คนบางคนก็ไม่เข้าใจเราพูดไม่เข้าใจนะครับเราต้องใช้ลักษณะสอน โดยการใช้ แบบแผนการเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นการขออนุญาตลูกหลานนะครับผมถ่ายลง YouTube นะไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นสังคมที่ผมเคยผ่านมาก่อนนะครับ ผมชอบมากนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายคลิปนะครับถ้าไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับผมจะเล่นน้ำกับเด็กๆด้วยนะครับ เพราะคลองเนี่ยผมใช้เล่นน้ำมาตั้งแต่เล็กๆเพราะเป็นคลองที่อยู่ที่หลังบ้านผมเองนะครับ คลองนี้มีความยาวประมาณจากจุดนี้ไปถึงจุดสิ้นสุดนะครับคลองเนี่ยจะมีความยาวความกว้างไม่เหมือนกันนะครับ คลองราชาเรานับตั้งแต่รอยต่อทางแยกคลองดอนไปจนถึงสิ้นสุด ถนนสายราชาช่อนฉานะน่าจะอยู่ประมาณ3 กิโลกว่าๆนะครับผมก็ไม่แน่ชัด นี่แหละครับผมถึงอยากให้ระบุนะครับถ้าเป็นไปได้น้องๆ อ่านแผนช่างนะครับของตำรวจอบตเรานะครับ โครงสร้างตำบลเขาบางไกรเรานะครับน่าจะระบุเป็นแผนผังที่ชัดเจนนะครับแล้วเป็นงานที่ใหญ่ด้วยใกล้ๆลงระบุรายละเอียดไปหมดเลยนะครับเป็นงานเขียนงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ พื้นที่ชัดเจน พื้นที่ทั้งหมดชัดเจนแล้วก็สเกลงานออกมาเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมองเห็นแล้วนี่คือตำบลเขาบางไกรนะครับเป็นภาพรวมถนนคูคลองหนองบึงครับสถานที่ราชการทุกส่วนนะครับกำหนดสถานที่ชัดเจน ระยะทางผมว่าทำได้นะครับงานแค่นี้ไม่ยากนะครับหรือว่าให้ผมทำให้นะครับผมคิดประมาณ5 ล้านนะครับค่าทำเสนอได้เลยครับผมจะทำให้นะครับ5 ล้านทั้งหมดค่า ใช้จ่ายในการดำเนินการ อันที่ผมเสนอไปก็ประมาณ5 ล้านนะครับเพราะผมใช้เวลา ประมาณสัก3 เดือนน่าจะเสร็จนะครับ ผมก็ลงทุนไปเยอะนะครับ5 ล้าน พอประมาณ ที่ดำเนินการก็น่าจะพอนะครับลองไปตั้งงบประมาณดูนะครับเดี๋ยวผมจะรับหมอให้เองนะครับ ผมจะทำให้เป็นรายละเอียดและมองเห็นชัดเจนเลยว่านั่นคือแผนงานที่ผมพูดถึงโครงสร้างตำบลเขาบางไกรระบุสถานที่ชัดเจนคลองยาวเท่าไหร่ถนนเท่าไหร่ อะไรจุดไหนเหมือง ท่อน้ำทุกส่วนเห็นหมด ชี้ได้เลยนี่คือนั่นคือนั่นเสียไงทำไงซ่อมแซมไงดูแลไง นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นการที่ทำงาน แบบเป็นการวางแผนเป็นระบบนะครับ อ่านใดก็แล้วแต่นะครับถ้าบริหารแล้วเราทำให้มันเป็นระบบนะครับ หลังจากการที่เราจัดการขั้นตอนบริหารเสร็จนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ มานั่งดูนะครับเรามานั่งทำงานมานั่งรับผลประโยชน์จากการที่เราทำงานแบบวางเป็นระบบ1 2 3 4 5 6 7นะครับคือทำงานให้เป็นระบบมันก็จะเกิดเป็นผล สามารถ เราคำนวณรู้ได้เลยนะครับว่าทำงานที่เราทำลงไปเนี่ย งานจะออกมาเป็นแบบไหน ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนปริมาณคุณภาพ ลงทุนด้านการทุนผลประโยชน์ในการใช้รู้ล่วงหน้าได้หมดนะครับการทำงานแบบที่ผมทำอยู่นะครับก็เรียกว่าทำงานแบบแผน1 2 3 4 5นะครับเป็นการทดลองงานแล้วก็ตามลักษณะวิจัยคำนวณหาข้อมูลไปข้างหน้าได้จนหมดว่าทำไปเสร็จมันจะเกิดอะไรขึ้น เป็นผลงานออกมาเป็นชัดเจนกำไรขาดทุน สรุปได้เลยว่าเป็นแผนงานที่ทำแล้วหมายถึงว่า เป็นกำไร ถูกต้องและก็ไม่ขาดทุน ในการที่จะดำเนินการใช้งบประมาณ ตรง ถูกต้องหมดผมถือว่าเป็นการใช้ที่ถูกต้องผมว่ามันเป็นไปได้นะครับ การที่ทำอะไรอย่างผมอยากให้มันถูกต้อง ใช้ตรงใช้ดีใช้ได้ตลอดด้วยคุณภาพนะครับ เอาทำอะไรกัน เดี๋ยวแวะหน่อยนะชัยขอถ่ายคลิปหน่อยก็แล้วกันเอาไปลง YouTube ทำอะไรดี หาปลา หอย ก็มาถ่ายคลิปนี่ไงก็มาถ่ายคลิปเล่าประวัติเรื่องคลองลาดชายให้พี่น้องคนลาดชายก็ฟัง เขาไปอยู่ข้างนอกกันเยอะ แล้วก็บางคนก็ไม่รู้ว่ามีการพัฒนา ไอ้ฝั่งคลองลาดชายตรงนี้เป็นถนนไปแล้วทุกวันนี้เดินทางสัญจรได้นะครับ ผมก็ขอชี้แจงต่อนะครับตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านของ น้องจำนะครับถ้าดูจากข้างหน้าก็เป็นบ้านนาเนิมนะครับแต่ดูข้างหลังนี่ก็คือบ้านของน้องจำก็อยู่นะครับ นี่ไงครับ เมื่อก่อนคลองนี้ก็เป็นคลองที่เราใช้ สัญจรหาปลา พ่อแม่ใช้เป็นลำคลองวัฒนธรรมขนข้าว เปลือก ที่เก็บเป็นเรียงข้าวนะเอามาจากนาแล้วก็ลากกันมาแล้วก็พายกันมาแล้วก็จะมีการขุดเป็นลำคลองเล็กๆเข้าไปนะครับทุกบ้านจะมีเป็นลำคลองเล็กๆเป็นคูน้ำเข้าไป ไปหาตัวบ้านนะครับเพื่อจะลำเลียงข้าวเปลือก ที่เก็บเกี่ยวจากฤดูเกี่ยวแล้วเอามาเก็บนะครับเราใช้ลำคลองนะครับสมัยโบราณ10 กว่าปีที่ประมาณ 20-30 ที่ผ่านมานะครับ ในพื้นที่ชนบทส่วนมากจะเป็นพื้นที่บ้านนอก ที่ลุ่มน้ำก็จะใช้เรือนะครับใช้ลำคลองเป็นหนทางสัญจรถนนไม่มีนะครับ สมัยก่อนที่ผมเล็กๆแต่นี้มันจะเป็นพื้นที่ slope มันเป็นที่ของรัฐก็คือหมายถึงว่าปริมาณของคลองความกว้าง จะอยู่ประมาณ 30-40 เมตรเป็นไปได้นะครับความกว้างของคลองโดยธรรมชาติทั้งขอบ ที่เป็นทางเป็นไหลทางหรือว่าเป็นคลองที่เป็นเนื้อ ปริมาณน้ำอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นคลองที่กว้างมากๆกว้างประมาณเกือบ10 เมตรนะครับ แต่สมัยโบราณผมว่าสมัยเล็กๆผมว่าคลองมันกว้างมากเลยนะครับผมว่ายข้ามไม่พ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านเดิมของตาผมนะครับของญาติ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มันเป็นที่พักของ บ้านคุณตาเลิศนะครับคุณตาเลิศปานเมือง เป็นพ่อของ น้าผมถ้า บางคนก็รู้จักหรือไม่รู้จักคือ ขอ เรียน กราบเรียนชื่อสักท่านหนึ่งครับตัวอย่างก็เหมือนณรงค์แก เป็นศิลปินนะครับถ่ายทอดด้วย สายเลือดแก เป็น นักพากย์หนังตะลุงนะครับเลยบ้านเราก็เรียกว่านายหนังนะครับนายหนังตะลุง ณรงค์ รู้สึกจะเป็นชื่อนรงค์ หนังณรงค์ชา สากลอะไรสักอย่างไม่แน่ใจครับแต่ชื่อหนังณรงค์แน่นอนนำคนปานเมืองนะครับอยู่ที่วังยวน นี่ครับสถานที่ที่ผมพูดถึงเมื่อก่อน